โลกธรรมนะโลกธรรมโลกและธรรมนะโลกก็โลกสมมุติธรรมก็ ธรรมะสมมุติ นะโลกถ้าเราจะโลกสัจจะโลกความเป็นจริงก็จริงโดยสมมุติ ถ้าธรรมะสัจจะก็สัจจะนะธรรมะสัจจะคือธรรมะที่เป็นจริงโดยสมมุติอีกเหมือนกัน ทั้งสองสิ่งทั้งสองแบบนี้ เราไม่อาจจะยึดมั่นถือมั่นโดยความเป็นเราเป็นของเรา หรือว่าเป็นตัวตนของเราได้เช่นโลกนะโลกสมมุติว่าเป็นนี่ลาภนะนี่ยศนะนี่สักการะนี่ชื่อเสียงนี่เงินทองนี่ข้าวของนะสมมติตั้งชื่อขึ้นมาแล้ว แลกเปลี่ยนซื้อขายหยิบยืมซึ่งกันและกันนะ หรือว่าทางธรรมนะนี่ศีลนะนี่สมาธินี่ปัญญานี่ญาณนี่ฌานนี่วิโมกข์นี่วิมุตตินี่สุญญตานี่นิพพานนะ นี่ก็สมมุติเหมือนกันซึ่งสิ่งเหล่านี้เรา ทำให้เกิดขึ้นได้ หรือว่าบางอย่างเราไม่ต้องทำมันก็มีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราอย่าไปทำให้มันเสีย อย่างเช่นปกติคนเราก็ไม่ฆ่าไม่ลักไม่ประพฤติผิดในกามอย่างนั้นแต่ถ้าเราไปทำมันก็จะเสียอย่างเงี้ย หรือปกติเราก็ไม่มีนิวรณ์อยู่แล้วไม่กามฉันทะไม่พยาบาทไม่ง่วงเหงานอนไม่ฟุ้งซ่านไม่อะไรสงสัยอยู่แล้ว เราก็อย่าไปทำคืออย่าเอาไปหมกมุ่นกับเรื่องกามารมณ์อย่าไปหมกมุ่นกับเรื่อง โทสะและโลภะหรือว่าโมหะอย่างเงี้ยเราก็อย่าไปหลงคิดหลงทำ พูดง่ายๆว่า อย่ามันเกิดกิเลสเช่นเราไปเที่ยวห้างเที่ยวสถานที่หรูหราอย่างเงี้ยมันก็เกิดกิเลส นะไปโชว์รูมรถก็อยากได้รถสวยๆไป ห้างก็อยากได้เสื้อผ้าสวยๆอยากได้หมู่บ้านจัดสรรสวยๆอย่างเงี้ยอยากได้เงินทองเยอะๆอะไรก็อยากได้ไปหมดเขาเรียกเกิดกิเลส มันก็อยู่ที่เราว่าเราเข้าใจไหมว่ากิเลสที่เกิดเนี่ยมันเป็นสมมุติกิเลสเนี่ยเป็นธรรมะ วัตถุในโลกนี้นะเป็นสิ่งสมมุติเป็นเสื้อผ้าที่อยู่อาหารเครื่องนุ่งห่มเงินทองก็สมมุติ ทั้งโลกและธรรมเนี่ยรวมกันก็มันเป็นสมมุติไม่มีของใครแต่สมมุติว่าเป็นของคนนั้นคนนี้อย่างนั้นอย่างนี้แบ่งปันเกื้อกูลกัน ก็เลยให้รู้เท่าทันว่ามันก็เป็นเพียงสักว่าสมมุติสักว่าโลกธรรมท่านไม่ให้หวั่นไหวกับสมมุติ ถ้าเราหวั่นไหวเราไปหวั่นไหววิตกไปหวั่นไหวกลัวกังวลห่วง อันนี้ก็จะทำให้เราเป็นทุกข์ ทุกข์เพราะว่าเรา หลงสมมุติ นะหลงสมมุตินี่มันยิ่งกว่าหลงความจริงนะหลงความจริงนี่ เขาเรียกว่า มันควบคุมไม่ได้เหมือนคนเมาเหล้าอย่างเงี้ยเมาจริงๆก็จะควบคุมสติไม่ได้เดี๋ยวคนรักหลงรักจริงๆเนี่ยจะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกความต้องการเพศตรงกันข้ามไม่ได้อย่างเงี้ย หรือว่าโกรธเป็นจริงเป็นจังนะจะฆ่าจะ จัดการให้ได้แล้วจะต้องเคลียร์ให้ได้แล้วอันนี้เป็นจริงเป็นจังในสมมติแต่ถ้าหากเราร่วมเป็นสมมุติเราก็จะอโหสิ แล้วไปไม่ตอกย้ำนะไม่ยึดติดปล่อยวางได้ ท่านก็ให้เราเข้าใจว่า โลกธรรมเป็นอย่างนี้เองนะทั้งโลกและธรรมเป็นสมมุติ สิ่งใดเป็นสมมุติท่านไม่ให้ ยึดติดท่านให้ปล่อยวาง ให้วางให้คลายให้ดับให้ละให้ปลงให้ปล่อย เมื่อเราละวางปลงปล่อยคลายดับสงบระงับ เราก็ไม่ต้องหวาดหวั่นและหวั่นไหวไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องวิตก ไม่ต้องกลัวต้องห่วงในสิ่งใด ใช้ชีวิตอย่าง เยือกเย็นและผ่อนคลายใช้ชีวิตอย่างสงบสุข เพราะว่าชีวิตจริงๆนั้น มันไม่มีอะไรมาก ชีวิตจริงๆมันไม่มีอะไรมาก เพียงแต่ว่าเราอย่ามากเรื่องไปเองอย่าเรื่องมากไปเองอย่าวุ่นวายไปเอง เมื่อเราไม่มากเรื่องไม่วุ่นวายไม่ เป็นปัญหาไปเองเนี่ย เราก็สงบสุขสงบเย็น ไม่ต้องทุกข์ร้อนไม่ต้องวิตกในสิ่งใด ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข สุขสงบสุขเย็นสุขสบายและสุขผ่อนคลาย เมื่อเราใช้ชีวิตเป็นใช้ชีวิตได้ถูกแล้ว เราก็ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วง เมื่อเรา ใช้ชีวิตเป็นเพราะเรารู้จักสมมุติอะไรที่เรารู้จักเหมือนเครื่องไม้เครื่องมืออย่างเงี้ยเหมือนรถอย่างเงี้ยเราขับเป็นเราซ่อมเป็นมันก็จะอุ่นใจในการใช้งาน หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเราใช้เป็นเราจะรู้สึกถึงความปลอดภัยรู้สึกถึงความไม่อันตรายไม่ต้องกลัว จะใช้ก็ง่ายใช้ก็คล่องรักษาก็สะอาด ก็เหมือนกันการที่เรารู้ว่าโลกนี้และธรรมะที่เราปฏิบัติศึกษาและเห็นผลอยู่ในเป็นเพียงสมมติ โลกที่เราอาศัยเราได้ความรู้ได้งานได้เงินได้ลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวารมาเนี่ยมันก็เพียงสมมติคำว่าสมมติคือมันเปลี่ยนแปลงได้ แล้วก็มันดับเกิดแล้วก็ดับได้สิ่งใดเกิดได้ก็ดับได้สิ่งใดผ่านมาก็ผ่านไปได้ไม่ว่า คนรักไม่ว่าของรักไม่ว่าสิ่งที่รักไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราเรียกสมมติทั้งวัตถุธาตุทั้งรูปธรรมและนามธรรมเรียกว่าสมมติได้หมดเลยที่รู้ด้วยจิตรู้ด้วยใจรู้ด้วยอารมณ์รู้ด้วยสัญชาตญาณรู้ด้วยจิตสำนึก รู้ด้วยสามัญสำนึกก็แล้วแต่รู้ด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยด้วยญาณด้วยฌานด้วยสมาธิก็ได้มันเป็นเพียงสมมติ ไม่ว่าเราอยู่ทางโลกหรือทางธรรมก็ ปล่อยวาง ปล่อยวางโลกธรรมเกิดขึ้นก็ปล่อยวางไม่หวั่นไหวตั้งอยู่ก็ปล่อยวางไม่หวั่นไหวดับไปก็ไม่หวั่นไหวไม่มีก็แสวงหาได้มาก็เอาพวกบริโภคหมดไปก็แล้วแล้วไปไม่ยึดติด นี่ท่านเรียกว่าไม่หวั่นไหวในโลกธรรม ไม่หวั่นไหวในโลกธรรมรู้จักว่าโลกธรรมเป็นเพียงสมมุติ คำว่าสมมุติคือมันจริงจังไป จริงจังยึดติด ไม่ได้ เราใช้ได้แสวงหาได้อุปโภคบริโภค หมดได้แต่ว่าไม่ยึดติด ไม่เล่าร้อนไม่วุ่นวายไม่เครียดไม่สับสนกับสิ่งนี้คลี่คลายผ่อนคลายไปเรื่อยๆในการใช้ชีวิตคลี่คลายออกคลายออกดีๆ ก็ใช้ไปเขาเรียกเป็นมวยหน่อยเป็นมวยเป็นงานหน่อย รู้เรื่องหน่อยคนเราถ้ารู้เรื่องเข้าใจในเรื่องของชีวิต ในเรื่องโลกธรรมในเรื่องธรรมะ ไม่ต้องอะไรมากหรอกแค่เราไม่ สติแตก ไม่ เสียอารมณ์ไม่เสียความรู้สึกไม่เสียใจ นะก็ผ่อนคลายตลอด นะเมื่อเราผ่อนคลายเรา สงบสติอารมณ์เราใจเย็น นะเรารู้สึกดีกับชีวิตตัวเองมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆจริงๆชีวิตก็จะดีขึ้นอารมณ์ความรู้สึกจิตใจมันจะดีขึ้นเรื่อยๆจนเรามีสติดี ก็จะเป็นคนดีได้โดยการมีสตินะคนเราเป็นคนดีการที่อยู่คนเดียวไม่ได้ช่วยเหลือใครไม่ได้ทำอะไรให้ใครเนี่ยก็เป็นคนดีแล้วคือดีเพราะมีสติ ดีเพราะสงบมีสมาธิดีเพราะปัญญาสว่างไม่มืดมนอยู่คนเดียวก็ไม่มืดมนดีเพราะสำรวมระวังไม่เบียดเบียนตัวเองด้วยกายวาจาและความนึกคิด กับใคร อันนี้ก็เกิดจากการที่เรา สงบเป็นเย็นได้ปล่อยวางคลายออก นะก็ให้ทุกคน รู้จักรู้แจ้งรู้จริงในเรื่องของสมมุติในเรื่องโลกธรรมนะจะได้ไม่หวาดหวั่นและหวั่นไหวและวิตกในชีวิตทุกคนจะได้คลี่คลายผ่อนคลายทุกคนมีทางรอดกับทุกคนเพียงแต่ ให้มั่นคงเข้าไว้ นะให้คนมั่นคงเข้าไว้สุขังเสติ